ขณะนี้มีเสียงข่มขู่จะเอาทักษิณติดคุกอย่างเดียวให้ได้ สิ่งนี้เป็นการตอบโต้ที่มาหักดีลกันจนเกิดความเสียหาย ดังนั้นอารมณ์สถานการณ์มาจากการเบี้ยวดีลตลอดที่ได้กลับบ้านทำให้คณะดีลเสียหน้าและบ้านเมืองชิบหายด้วย หากคณะเดียวทั้งสองฝ่ายเล่นละครตบตาประชาชนแล้ว ประชาชนย่อมรู้เท่าทัน และคงสำแดงพลังต่อรองกับผู้มีอำนาจที่ตกลงดีลกัน โดยประชาชนไม่ได้ประโยชน์สิ่งใดจากดีลที่เล่นตบตากัน และถ้าหลอกประชาชนหนักขึ้น จะเป็นจุดเปลี่ยนของบ้านเมือง อย่างไรก็ตาม เส้นทางเวลาก่อนถึง 18 มิถุนายน จึงจับตากันอย่างใกล้ชิด
ทีนี้ประเด็นทางการเมืองวันนี้อื้ออึงมีแต่คนถามว่าเอ๊ะคุณทักษิณยังอยู่หรือเปล่าแบบไหนอย่างไรหนีไปแล้วหรือไม่เอาจริงๆคือถ้าโควิดนี่ก็น้อยคนที่จะปรากฏตัวนะคะคุณจตุพรคิดยังไงกับประเด็นที่เริ่มมีการถามว่าคุณทักษิณหนีแล้วหรือยัง
คือสถานการณ์การเมืองเนี่ย
ค่ะ
มันไม่นิ่ง มีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับการเริ่มต้น เป็นการเริ่มต้นที่ ผิดพลาด นะครับเป็นการเริ่มต้นด้วยการแลกกับการทรยศ
ค่ะ
หักหลังประชาชน การเริ่มต้นด้วยการระบัดสัตว์ นะครับ และก็ดูเสมือนหนึ่งว่า ได้ใช้นะครับการระบัดสัตว์นั้น เป็น หนทางนำไปสู่ความสำเร็จ
ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นความสำเร็จเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น และสิ่งที่สำคัญที่สุด คณะผู้ที่ดิวนะครับและคณะพวกติดตามดิวทั้งหลาย ต่างก็มีความรู้สึกนะครับที่ มีภาวะกดดันกับความเสียหายที่เกิดขึ้น
อืม
ตามลำดับ
ค่ะ
เพราะเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า คำว่าอภิสิทธิชน จากสองมาตรฐานจนไม่มีมาตรฐานเลย ซึ่งมันต้องสังเวยแลกกับกระบวนการยุติธรรมที่ต้องพูดซ้ำ เพราะเนี่ยนะครับในคดีทุจริตคอร์รัปชัน ย้ำว่าคดีทุจริตคอร์รัปชัน
ค่ะ
ไม่ใช่คดีที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมทางการเมือง
อืม
และเนี่ยนะครับทุจริตคอร์รัปชันก็คือทุจริตแผ่นดินโกงแผ่นดินเนี่ย และเนี่ยนะครับต้องคำพิพากษาถึง12ปีขาดอายุความ2นับพร้อม1เหลือ8ได้รับโอกาสน้อยคนที่จะได้รับโอกาส
อืม
ได้มีพระราชโองการลดโทษให้เหลือ1ปี
ค่ะ
จาก1ปีไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว ได้รับการพักโทษนะครับ ด้วยกรณีพิเศษเป็นบุคคลช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ในระหว่างก่อนการพักโทษก็อ้างว่าอยู่โรงพยาบาลตำรวจ
อืม
ชนิดที่ญาตินานๆไปเยี่ยมครั้งกล้องทีวีวงจรปิดพร้อมเสียกันทุกตัว
ค่ะ
ออกจากโรงพยาบาลเพียงไม่กี่วัน ร่างกายก็แข็งแรง ชนิดที่ ไม่มีใครอยากไปรักษาในโรงพยาบาลตำรวจอีกเลย
อืม
โรงพยาบาลบ้านี่รักษาคนยิ่งวิกฤต
ค่ะ
ออกโรงพยาบาลแล้วหายฉับพลัน
อา
นะครับเพราะฉะนั้น ทั้งหมดนั้นเนี่ย มันได้ทำลายกระบวนการยุติธรรมของชาติบ้านเมืองอย่างย่อยยับคือกระบวนการยุติธรรมเนี่ยตั้งแต่เนี่ยนะครับชั้นพนักงานสอบสวนอัยการศาลราชทัณฑ์ คุมประพฤติยันคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ ทุกอย่างเกี่ยวข้องกันทั้งสิ้น
อืม
นะครับและระบบนี้ก็ถูกทำลาย นะครับไปเพียงแค่คนเพียงคนเดียว
ค่ะ
ต่อมาในความศักดิ์สิทธิ์ของพระบรมราชโองการนี่เป็นเรื่องใหญ่ เมื่อได้รับเนี่ยนะครับพระเมตตานะครับให้โอกาสลดโทษจาก8ปีเหลือ1ปีเนี่ย ซึ่งน้อยคนที่พึงจะได้รับ แต่ปรากฏว่าไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับก็เสมือนหนึ่งว่า พระบรมราชโองการไม่มีความหมายใดๆต่อมาเนี่ยนะครับคือความพยายามจะทำเรื่องดิจิตอลวอลเล็ต
อืม
ไอ้นี่คือความเสียหาย
ค่ะ
เมื่อต้นทุนการผลิต 35% นี่คิดสูงสุดแล้ว นะครับกับมูลค่าสินค้าจริงเนี่ย แต่เวลาที่จะไปใช้หนี้เนี่ย
อืม
นะครับไปใช้หนี้ในราคาเต็มคูณ3 คูณ 300%
ค่ะ
นะครับคือพูดง่ายๆว่าเหมือนกับการผ่อนบ้าน
อา
นะครับต้นทุนซื้อของเอาถ้าคิด 35% เต็มวันก่อนคูณขาดไปนิดหนึ่งเอา
ค่ะ
175,000 นะครับแต่ต้องใช้งบ 500,000 บวก 100,000 ไอ้ระบบการจัดการ 600,000 ต้นทุน
ค่ะ
175,000 และเนี่ยนะครับมีส่วนต่าง ที่เหลือคือส่วนต่างยี่ปัวซาปัวหรืออะไรก็ตาม แต่เวลาใช้นี่ตัวแรกกลมๆ 600,000 คูณ
ค่ะ
3นะครับ6 38 1.8 ล้านล้าน
อืม
นะครับเอาคนโง่ที่ไหนเนี่ยก็รู้ว่านี่คือความสร้างหายนะให้เกิดขึ้นกับชาติบ้านเมือง
ค่ะ
เรื่องบ่อนคาสิโนในนาม Entertainment Complex ไอ้นี่เป็นโครงการนอกงบประมาณ ไอ้เงินกินเปล่าที่เขาสงสัยในระบบไอ้นี้
อืม
นะครับเพราะมันมีนี่นะครับเสียงดังๆที่เคยคิดจะทำเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นต่างคนต่างแลเห็นแล้วว่า มันไม่ใช่เรื่องของชาติบ้านเมืองที่จะได้ประโยชน์
ค่ะ
บ้านเมืองก็จะได้ปัญหาแต่คนบางคนก็จะได้เงินตรา
อืม
นะครับนี่ก็เป็นข้อสงสัย นะครับนี่ไม่นับเรื่องแลนบริดจ์
อืม
แลนบริดจ์นั้นเรื่องที่นะมันซ่อนนะครับมันเสมือนเรามีประเทศซ้อนประเทศอยู่ 300,000 ไร่
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับถ้าคณะดิวซึ่งเขายังกินข้าวอยู่เนี่ย เขาต้องรู้สิว่ามาลากมาสร้างความเสียหาย
ค่ะ
เพราะข้อกล่าวอ้างเนี่ยนะครับในครั้งแรกมันฟังไม่ได้แล้ว
อืม
ว่าเนี่ยนะครับ ว่าจะเอามายันกับก้าวไกล
อืม
เหลืองแดงจับมือเพื่อล้มส้ม
ค่ะ
แล้วก็มาอธิบายอีกฝากหนึ่งว่าเอาตัวมาไว้ในประเทศ
อืมตัวประกัน
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวว่ากัน
อ่า
แต่ว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยก็คุมสภาพไม่ได้
ค่ะ
ตอนแรกก็บอกว่าจะเอาไว้คุมในตาข่าย นะครับตาข่ายเนี่ยไม่มีรูลอดไปไปมามาเนี่ยนะครับไอ้คนที่อยู่ในตาข่ายกลายเป็นพวกที่เป็นคู่ดิว
อืม
นะครับไอ้คนที่มาดิวก็อยู่นอกตาข่าย เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลา9 เดือนนั้น ประชาชนทุกฝ่าย นะครับไม่ว่าประชาชนที่เรียกว่าฝั่งอนุรักษ์นิยม หรือแม้ประชาชนที่ร่วมในการต่อสู้เรื่องประชาธิปไตยนะ ใครก็รับไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าไอ้ที่เขาไปต่อสู้มันสู้เพื่อความเสมอภาค
ค่ะ
สู้เพื่อความถูกต้องเพื่อความดีงามไม่ว่าฝ่ายไหนทั้งนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้การข่มโคให้กินหญ้าเนี่ยนะครับด้วย ในเรื่องของผู้ที่จะมีอำนาจและผลประโยชน์ไปสมคบคิดกันนั้น แล้วจะให้ประชาชนไปเห็นด้วยตามนั้นเนี่ย
อืม
นะครับมันก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะยอมรับกันได้
ค่ะ
และตลอดระยะเวลาเนี่ยนะครับเราก็เจอผู้คนที่หลากหลาย นะครับวันนี้มันข้ามเรื่องสีเสื้อไปทุกอย่างแล้วอย่างที่ผมบอกว่า
อืม
มันเป็นเรื่องที่ถูกผิดเพราะว่าประชาชนเขาไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยแต่ว่าสิ่งที่สำคัญวันนี้ที่ตั้งคำถามว่า
ค่ะ
วันนี้อย่างไรบ้าง
อืม
เพราะในท่ามกลางข่าวว่า อยู่ในประเทศไทยหรือเปล่า
อืม
นะครับเพราะว่า โดยความเป็นจริงเวลามันยังมีเหลืออยู่
ค่ะ
นะครับผมก็ไม่อยากจะดูถูกดูแคลนอะไรกันไป
ค่ะ
ข่าวลือก็คือข่าวลือนะครับมันจะตกใจกันเกินเหตุ
อ่า ค่ะ
เพราะระยะเวลาเนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่28นะครับ29นะครับกว่าจะถึงวันที่ 18มิถุนายน
ไปจนถึง 18 มิถุนา ค่ะ
นะครับวันนี้วันที่31ก็เอาความว่า
ค่ะ
เหลือระยะเวลาเพียงแค่18วัน
ค่ะ
แต่ถ้าคิดเนี่ยนะครับอีกมิติหนึ่ง นะครับว่า จะคิดแบบใกล้วัน
อืม
ถ้ามันยากขึ้นมา ก็คือหมายความว่าถ้าถูกประกบ ในจังหวะถัดไปไม่ถ้าเอาจริงๆเนี่ยไม่ง่ายนะ
ค่ะ
ในการที่ใครคนใดคนหนึ่งที่จะหลบออกนอกประเทศ
อืม
ถ้าผู้มีอำนาจในขณะนั้น ไม่สมคบคิดหรืออนุญาต
ค่ะ
ให้ออกนอกประเทศได้ ซึ่งผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับ ตัวนายกทักษิณท่านทราบดี
อืม
นะครับว่าที่ออกได้รอบแรกที่บอกว่าไปดูโอลิมปิกฤดูหนาวเนี่ย
ค่ะ
ถามว่าคนอนุญาตเขาไม่รู้
อืม
นะครับเพียงแต่ว่า วันนั้นก็ เข้าใจว่านะครับทำไม่รู้เหมือนก็ปล่อยให้ออกไป
ค่ะ
เพราะว่าออกไปดีกว่าที่จะอยู่
อ่า
แต่ว่าพอมาวันนี้เนี่ยนะครับถ้าแนวความคิดว่า ไม่ให้ออกต้องการให้อยู่
อ่า
แล้วก็รับโทษ
ค่ะ
สถานการณ์ก็จะกลายเป็นอีกอย่างหนึ่ง